ครับสวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกคลิปนะครับ วันนี้ผม เอาพระเครื่องมาให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น จะเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการเริ่มสะสมพระเครื่องของผมเลยก็ว่าได้นะครับ อ่าเป็นองค์จตุคามรามเทพนะครับ รุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นที่อยากได้ที่สุดนะครับ แต่ว่า เช่าซื้อมาเนี่ย แทบจะเป็นรุ่นแทบจะสุดท้ายเลยนะครับ เนื่องจากว่าราคาสูงมากนะครับ สมัยที่แพงๆเนี่ย สภาพแบบนี้นะครับ เนื้อขาวอย่างเงี้ยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ ก็ สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะครับผมมัน องค์พ่อจตุคามรามเทพรุ่นแรกที่เป็นเนื้อผงนะก็จะสร้าง สองพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สมัยนั้นก็ ช่วงที่แพงมากๆประมาณสักปี ห้าสิบ นะครับ อยู่ที่ประมาณ ต้องมี สามแสน นะครับ ต้องมี สามแสน นะครับ เห็น เซียนใหญ่แล้วก็พิมพ์หลักๆนะครับ เนื้อเนื้อสำคัญสำคัญเนื้อ ดำเนื้อ ที่เป็นองค์สีน้ำตาลนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณหลักล้านก็มีนะครับ หลักล้านก็มีนะครับ ตอนนั้นก็หมดสิทธิ์นะครับ ก็ไปเล่นเช่าหารุ่นรองมารุ่นปี ห้าหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นปี ห้าหนึ่ง นะครับ หลังจากนี้ผมจะพยายามเอา องค์พ่อจตุคามที่ผมสะสมเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมได้มาก็สภาพพอสวย เรียกว่าพอสวยดีกว่านะครับ อ่าก็จะมีมีตำหนิบ้างนะครับ แต่ว่าก็โดยรวมก็สวยนะครับ นะครับ มี ทาทองเดิมไว้นะครับ ที่ที่ตัวองค์ราหูนะครับ แล้วก็องค์พ่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ยันแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น องค์พ่อจตุคามที่รักที่สุดชอบที่สุดนะครับ เพราะว่า หายากแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ โอกาสที่จะมีได้ครอบครองนี้ยากมากนะครับ ก็เลย รู้สึกภูมิใจกับการได้ครอบครององค์นี้มากนะครับ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า หลังจากนี้ผมจะเริ่ม ลงองค์พ่อจตุคามนะครับ รุ่นอื่นๆอีกนะครับ ที่ผมสะสมไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเผื่อเพื่อนๆที่ ไปค้นเจอของ ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ที่เขาเก็บไว้ก่อนนะครับ ว่ามีจริงไหมเป็นของปลอมไหมเป็นของแท้ไหมจะได้เอามาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ผมเริ่มสะสมช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จนถึงปัจจุบันก็ถ้าเจอก็จะเก็บอยู่เรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้เป็น รุ่นแรกนะครับ เอามาให้เพื่อนๆแบ่งแบ่งกันชมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆให้ดูเนื้อหานิดนึงแล้วกันนะครับเนี่ยนะครับผม นะครับสมัยนั้นนะครับเป็นเป็นพื้นฐานขององค์พ่อจตุคามเลยนะครับ ก็ต้องพยายามจดจำในส่วนของพิมพ์นะครับ เนื่องจากว่ามีความคล้ายกันมากนะครับ ก็ต้องพยายามเปรียบเทียบด้วยนะครับ มีความคล้ายกันมากในส่วนของรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะสร้างคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าก็จะมีข้อแตกต่างทั้งผิวทั้งเนื้อหาแล้วก็ทั้ง ตัวพิมพ์ ซึ่งจะมีข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พวกเราได้ได้ได้ ลองลองดูและได้ลองเปรียบเทียบกันนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามเอา องค์พ่อจตุคามรุ่นต่างๆ มาแบ่งให้เพื่อนๆได้ ได้ชมได้ดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ